กระตาหากินค่ะย่ามหากิน มีแต่ของกินนะคะข้างใน
ย่าม ย่ามหมานเนาะ
ย่ามมัน
เฮามานอนรีสอร์ทนี่มีแต่แนวกินแม่นบ่
มือ
พุ่นน่ะข้างบนพุ่นข้างบนนั่นคือหยังน่ะธิดา
มักลิมาย
ไส นี่บ่
มักลิมา
ป๋อบักลิ้นไม้ตัวนี้
ย เห็นไหมอันเล็กๆอ่ะ
ไอ้อันอันเล็กๆเขาเรียกอะไร
มักลิไม้
<laughs> ถ้าอันใหญ่ๆอ่ะ
มักลิไม้
<laughs>
โอ้ย ป้าดอกมักลิไม้
ไปนะ มีฮอดมีฮอดใบกะเพรามีฮอดต้นบักหุ่งมีฮอดกล้วยของมักธิดาโอ้
ไหนอ่ะ
ฮะ
อ๋อนั่นเด้สวย
นี่ไง บักพร้าวก็มีเด้นี่ พุ่นน่ะ
เออ
ป๊าดบักหมากก็มี
หมากก็เป็นยำแค่วหมาก
บ้านเขานั่นน่ะ เอ้าลักฮอดบักหมากป่านี่พี่น้องเอ้ย
บ่เคยกินเลย
เอา คันแม่น
เดี๋ยวลองยำเบิ่ง
คันแม่นคันบักพร้าวมันอยู่ต่ำก็อย่าเอาฮอดบักพร้าวเขาเนาะ เอาบ่ได้ซื่อเนาะบักพร้าว อ้าพุ่นคันมันอยู่ต่ำๆนี่เสร็จธิดาเบิดแล้วพี่น้องเอ้อ ไปทางหน้าว่ามันมีหยังกินอีกบ่ทางหน้าไปเลาะเบิ่งดู อ่า กรีนกรีน นี่นะครับเราพักอยู่นี่เมื่อคืน เสร็จงานแล้วก็มาพักอยู่นี่ โอ้ยนี่ไงน้ำร้อนธิดา
แนะนำเลยนะคะมีแต่ของกิน
เออ
ไม่ต้องซื้อเสียเงิน
ธิดาธิดาแนะนำครับถ้าผู้ใดมาแถวชัยภูมิแถวแก่งค้อนะครับแนะนำรีสอร์ทนี่เลยกรีน ของกินหลายธิดาวะมีฮอดบักขามป้อมบักเซอรี่ บักนาว บักมี่ก็มี หมาก แล้วก็บักพร้าวโอ้
หมากย่อม
มีซูแนวครับ
พกหมากย่อมแต่ว่าไม่หมาก
เออ ธิดากินน้ำร้อนไหมนั่นไงกาน้ำร้อนเขา
ไม่ใช่สไตล์หนูค่ะ สไตล์หนูน้ำร้อน
โอ้ อุ้ยสาร
ยำเบิ้งกันนะเห็นผู้เฒ่าเขามายำ
มันกัดปากเด้
เอาบอก
มันเป็นแนวกัดเล่น
เอาไปให้หลวงพ่ออยู่วัดยำไปเลยด้วย
เพิ่นกินหมากบ่ล่ะ
ไปหาเลาะเบิ้งมัน
อืม ทางพุ่นก็สิเป็นป่าอยู่ค่าบานเออ เข้าป่าเขาเด้อเอามาหัวมันจะเสียบคักแท้ <laughs> นี่นะครับกรีนวินเทจวินเลจ
เที่ย
ที่นี่ชัยภูมิ อยู่ติดหม่องอยู่ติดหม่องยูเทิร์นพอดีนี่จักถนนไปไสดอกบ่รู้คือกัน
เที่ยอีหยัง เอาว่าว่าก็เหมือนกัน
อืม ธิดาหาเลาะหาแนวกินเถอะนะ
ต้นมะขามป้อมไปปะ
มันบ่ทันเต็มยามหรือ ฮะ บักขามป้อมน่ะมันเต็มยามเลยเดะ อืมไปแล้ว หาซอกหาแนวกินบาด มันคือหยังล่ะ ฮะ
หมากตำลึง
มันกินได้หรือ
ได้
มันบ่ขมบ่
บ่เหลือ
อืมมันบักผีพวน
หมากอะไรคะนี่ พี่พี่รู้ไหม
มัก มักอะไร
ไม่ตำลึง โอ้ยขี้ไข่น้ำห่วย
มักตำลึง
ลมหัวฟาดพื้นตีขี้ไข่น้ำเครื่องออกเบิดหมด
บ่แม่นบักตำลึงธรรมดาเด้มักตำลึง
หมากอะไรนะคะ
มักตำลึง
โอ้ย
มักตำลึงค่ะ
เนี่ยเลิศ
ป๊าดมีฮอดข่า
ใครจะกล้ากินให้หนูดู
ไผสิไปกินมันขมเนาะ
ไม่ขมมันหวาน
โอ้ไปทั่ว คันแม่นบักม่วงเป็นหน่วยก็สิลักฮอดบักม่วงเพิ่นได้นี่เนาะ
เอาเบิดแล้วเนาะ กระจังว่าธิดาธิดาหากิน
โอ้ เออธิดาหากิน มาพักอยู่รีสอร์ทนี่คุ้มขนาดเลย ได้แนวกินเต็มยามเลย ทั้งมะขามป้อม บักสาลี่
แล้วก็ไปวัดดีคมขนาดไปตำเจียวเปลืองเกลือเป็นโง่เพิ่น
ไปนี่ก็คือสิไปเฮ็ดแจ่วอยู่วัดอีก
แม่
โอ้โห ฟรีตลอดงาน
มาหุ้งพี่น้อยขนาดไปตำอยู่วัดเด้ มาพี่ไฟไฟข้าไปเอาเจียว
พุ่นบักหุ่งอยู่พุ่น อยู่ข้างหลังห้องพ่อผู้พุ่น
ครับ
อันนั้นบ่แม่นบักหุ่งธรรมดาพร้อม
ยังค่ะ
บักหุ่ง
ยิ่งใหญ่บ่
ใหญ่
ใส่ละ
มันสู้สู้บักหุ่งไอ้ของของยายรุ่นบ่ได้ดอก ของยายรุ่นน่ะมันจะบักหุ่ง หน่วยใหญ่
ไหนอ่ะ
นู่น เจียวของเพิ่นใช่บ่
อืม
ว้าว เที่ยวไปตำอยู่วัด
เดี๋ยวเขามีเนี่ยใส่ ใส่บ่เห็นอยู่นี่โอ้
จั่งใดล่ะ
โห ตัวใหญ่พอแล้วพอแล้วอย่าหยุดจับ
เอ้า บ่เอาบ่
พอแล้ว
ป๊าด บักหุ่งอย่างดีพู้นเดะนี่ ย้านถูกจับพะนะ
อ้าวโรงทานก๋วยเตี๋ยวยังไม่ได้เปิดนะ ของคุณแม่สังวานหมู่หนองสัง รอเปิดงานเสร็จก่อนประมาณสามร้อยถ้วยเนาะ หกพันถ้วย โอ้พันถ้วยป้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ถ่ายรูปก่อนครับ
เอาเดี๋ยว
จะพาน้องไปกินข้าว
ได้นะคุณแม่สังวานคุณพ่อสมควรหมู่หนองสังก็นำลงทานก๋วยเตี๋ยวมาหนึ่งพันถ้วยขออนุโมทนาบุญด้วยนะสาธุแล้วก็โรงทานไปเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามกันนะ ญาติโยมเฮา ท่านไปนะพอเพิ่นมาแจ้งซื้อมาญาติโยม เออสาธุสาธุ อนุโมทนาบุญกับบรรดาญาติโยมลงทานเมื่อไหร่เนี่ยมะปรางแช่อิ่มนั่นเนี่ยเออลงทานแช่อิ่มอ่ามะม่วงนะมะม่วงดองไม่ได้ไทยเออเก็บภาพไปเอามาทางพี่มาทางพี่อาญาติโยมมาติดตามเจ้าของโรงทานกดเข้าไปทางยูทูบของอาจารย์วันชัยเออกดติดตามน้ำหลายๆพี่น้องมาเห็นเจ้าของนะอนุโมทนาขอบคุณมากมือมือกล่องเขาอยู่ใส มาเด้อมาถ่ายเอาเจ้าภาพลงท่านถูกลงท่านพี่น้องแต่ดังนั้นศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมทำบุญณตรงนี้โยม จะพึ่งไปพี่น้องเข้าเอามาฟังพี่ก่อน เออสัมภาษณ์กันเลยนะเจ้าของโรงทานมาตรงนี้เออมาตรงนี้ก่อนเออ พร้อมด้วยพระเถรานุเถระทุกรูปที่ได้อาราธนานิมนต์มานะครับ ขอถวายความเคารพ ต่อจากนี้ไปก็รอนายอำเภอเท่านั้นคุณโยมอีกไม่กี่นาทีนะคุณโยมนะ ขอเรียนเชิญ
ก่อนเดินทางกลับครับ พี่น้องมาขอถ่ายรูปน้ำน้องธิดานะครับ ตอนนี้เราออกมาจากชัยภูมินะครับ ออกจากวัด ศรีบุญเรือง ที่ชัยภูมินะครับ และตอนนี้กำลังมุ่งหน้า ที่จะไปงานต่อที่ อาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่คือรถน้องธิดาลาวครับ